สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับนุ่นเพนศศิธรจำปาพันธ์กับ Tech by True Digital Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีให้ฟังกันค่ะ นุ่นมาพร้อมกับบิ๊กค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กโชติทวีวัฒนพงศ์จาก True Digital Group ครับ พบกันเช่นเคยใน Tech by True Digital Podcast ครับผม วันนี้เราสองคนนะครับผมอยากชวนคุณผู้ฟังเข้าร้านค้า ร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับผม แล้วอยากให้ลองสังเกตกันว่าป้ายราคาที่อยู่ตาม
ค่ะ
shelf สินค้านั้น เป็นกระดาษหรือเป็นป้ายอิเล็กทรอนิกส์ ลองสังเกตกันดีๆนะครับเพราะว่า
เพราะว่าเราสองคนไปสังเกตมาแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วครับผมเพราะว่าเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
Tech by True Digital ของเรานะครับผมจะพาไปทำความรู้จัก Electronic Shelf Label นะครับ ป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีสำคัญในร้านค้าปลีกยุคใหม่ที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับผม แต่ว่าอยากให้นุ่นอธิบายเพิ่มเติมครับ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะเข้าใจมากขึ้นครับผม
โอเคค่ะ Electronic Shelf Label นะคะ หรือว่า ESL นะคะ เป็นชื่อย่อบางครั้งเนี่ยก็มีการถูกเรียกว่าเป็น Digital Price Label นะคะ เป็นป้ายราคาที่แสดงข้อมูลผลิตภัณฑ์ ราคาแล้วก็โปรแกรมส่งเสริมการขายต่างๆนะคะ ที่ติดอยู่บนชั้นวางแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ช่วยให้ร้านค้าปลีกยุคใหม่เนี่ยสามารถบริหารจัดการราคาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ สามารถปรับเปลี่ยนราคาได้อัตโนมัติจากระบบคำสั่งส่วนกลาง ลดเวลาที่ต้องใช้แรงงานคนในการเปลี่ยนป้าย แล้วก็ช่วยสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าเกี่ยวกับความถูกต้องของข้อมูลและราคาผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับผม ซึ่งแนวโน้มการเติบโตของตลาดป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นไม่ธรรมดาเลย เพราะมีการคาดการณ์แนวโน้มการเติบโตของตลาดป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกไว้ว่าจะสูงถึง ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ภายในปี สองพันสามสิบสอง โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันสามสิบสอง และมีความเป็นไปได้ว่าจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องจากการที่ภาคการค้าปลีกมีความสนใจในการใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติในการบริหารการจัดการทั้งกระบวนการเพื่อช่วยลดต้นทุนด้านคนและเวลา รวมถึงราคาที่ถูกลงของ e-paper ที่ถูกใช้ในป้ายราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดการหน้าร้านค้าได้อย่างเรียลไทม์นี้เอง ก็จะช่วยขับเคลื่อนการเติบโตของตลาดป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นครับ
ทีนี้มาดูกันนะคะว่าป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะคะ หลักการทำงานของป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญอย่างแรกก็คือเทคโนโลยี e-paper ค่ะ หรือว่าเราอาจจะรู้จักกันในชื่อว่าเป็นเทคโนโลยี e-ink
ครับ
มีการแสดงผลที่ป้ายเลียนแบบลักษณะของหมึกบนกระดาษนะคะ โดย e-paper เนี่ยสามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจนในสภาพแสงที่แตกต่างกัน
อืม
หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ไปวางอยู่บน shelf แล้วตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมืดๆหน่อยหรือว่าแสงอาจจะจ้าหน่อยเนี่ยมันก็ยังสามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจนไม่ว่าค่าแสงจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามีค่าความสะท้อนต่ำและอีกทั้งยังใช้พลังงานน้อยมากด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดค่ะบิ๊กที่ที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะที่บอกว่า e-paper นี่แหละมีลักษณะทางกายภาพภายนอกเหมือนกระดาษมากๆซึ่งถ้าหากมองผิวเผินแล้วเนี่ยเราอาจจะแยกไม่ออกว่าป้ายราคาที่เห็นอยู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นป้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์นะไม่ใช่กระดาษนะซึ่งยังไงก็ตามนะคะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเทคโนโลยีบางประเภทนะคะที่
ครับ
Electronic Shelf Label นะคะเอามาใช้ก็คือการแสดงผลบนป้ายด้วย แอล อี ดี นั่นเอง
ครับผม
นะคะโดยการทำงานของ e-paper นะคะก็จะทำงานร่วมกันกับ Wireless Communication หรือว่าเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายเพื่อใช้รับส่งอัปเดตข้อมูลจากระบบคำสั่งส่วนกลางเพื่อกำหนดการแสดงผลที่ป้ายซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะใช้เทคโนโลยีบลูทูธนะคะหรือว่า ซิกบี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายที่ออกแบบมาให้ใช้พลังงานต่ำแต่ว่าส่งข้อมูลไปได้ไกลนะคะซึ่งก็มีศูนย์รวมคำสั่งก็คือระบบคำสั่งส่วนกลางอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าร้านค้านั้นๆเนี่ยเขาจะมีการใช้ระบบคำสั่งแบบไหนจะใช้ซอฟต์แวร์แบบไหนนั่นเองนะคะบิ๊กก็คืออย่างเช่นว่า
ครับ
บางร้านเนี่ยอาจจะเป็นโปรแกรมเช่นปรับเปลี่ยนข้อมูลบนป้ายแบบง่ายๆนะคะก็คืออ่าพอถึงเวลาที่จะต้องปรับราคาแล้วเขาก็เดินไปปรับเองหรืออาจจะเป็นการตั้งระบบให้ซับซ้อนมากขึ้นนะคะอย่างเช่นปรับเปลี่ยนได้เลยอัตโนมัติอย่างเช่นช่วงเวลาของวันหรือว่าความสดใหม่ของสินค้าอาจจะเป็นตัวกำหนดราคาเนาะอย่างเช่น
อา ครับ
อ่าเราอาจจะคุ้นชินกันว่าถ้าสมมุติว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตตอนช่วงเย็นๆบิ๊กบิ๊กบิ๊กนึกออกไหม
อา อะฮะก็จะครึ่งราคาเนาะ
ใช่ครึ่งราคาเหลือจะหนึ่งแถมหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
อา
ป้ายมันก็จะเปลี่ยนได้เลยอัตโนมัติหรือหรือที่ซับซ้อนกว่านั้นอย่างเช่นเอาราคาของตลาดมาเป็นตัวตั้งอย่างเช่นอาจจะมีการผันผวนของราคาเพราะว่ามีความต้องการของสินค้าสูงขึ้นแล้วก็บางร้านเขาก็ร้านอื่นเนี่ยเขาลดราคาลงเราก็ต้องลดราคาลงตามเพื่อให้คนมาซื้อของของร้านเรา
อ๋อ
เป็นต้นหรือซับซ้อนไปกว่านั้นดูจากระดับสินค้าคงคลังเลยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสต็อกนั่นเองสต็อกกำลังจะหมดหรือสต็อกอยู่เหลือเยอะมากเลยต้องปล่อยของออกแล้วต้องลดราคาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
โอเค อืม ครับผม ซึ่งปัจจุบันร้านค้าปลีก ซูเปอร์มาร์เก็ต และไฮเปอร์มาร์เก็ตทั่วโลกนะครับผมนิยมใช้ป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งแม้จะต้องลงทุนมากกว่ากระดาษแบบดั้งเดิมแล้ว
อือหือ
แต่หากมองถึงความยั่งยืนและประโยชน์ระยะยาวจากการใช้ป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็คุ้มค่าเลยทีเดียวนะ เพราะว่าประโยชน์อ่ะก็จะมีค่อนข้างเยอะเลย วันนี้เรายกตัวอย่างมาให้ฟังกัน
ค่ะ
เช่น หนึ่ง ก็คือการเปลี่ยนแปลงราคาของสินค้าได้แบบ real time นะครับผม เพื่อให้ราคาเป็นปัจจุบันและเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา
อันนี้สำคัญเนาะบิ๊กเนาะ
หรือว่าจะ ใช่
เรื่องที่บอกว่าราคาเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา เคยเจอ บิ๊กเคยเจอไหมในเน็ตก็ตาม
อา ใช่ๆ ๆ ส แต่ละสาขา เอ๊ะ ทำไมสาขานี้ลด แต่ทำไมพอไปอีกสาขาหนึ่ง สาขาหนึ่งไม่ลดนะ
ใช่ หรือเขาบอกว่าราคา เอ่อ สินค้าราคาเนี้ย ดู ดูตรงป้ายอะ มันราคาหนึ่ง แต่พอไปจ่ายเงินอีกราคาหนึ่ง
อาใช่
อย่างเงี้ย
ใช่
เป็นต้น อันเนี้ยสำคัญ มันเป็นการยกระดับประสบการณ์ของคนซื้อจริง ๆ ที่คนซื้อรู้สึกว่ามันสำคัญ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ครับผม และนอกจากนี้นะครับผมยังมีการแสดงข้อมูลของสินค้าที่ไม่เพียงแค่แสดงแค่ราคานะครับผม แต่ป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังสามารถแสดงข้อมูลอื่นๆของสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้
ค่ะ
เช่นการใส่
อือฮึ
คิว อาร์ Code ลงไปบนป้ายเพื่อนำลูกค้าไปยังช่องทางการสื่อสารของผลิตภัณฑ์นั้นๆหรือข้อมูลอื่นๆตามที่ต้องการได้นะครับผม
อืม
ซึ่งในทางอ้อมยังสามารถช่วยเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของสินค้าได้ในจุดเดียวกันอีกด้วย
ค่ะ
ก็สะดวกนะครับว่าเรามี คิว อาร์ Code พร้อมให้ลูกค้าสแกนได้เลยว่าแบบข้อมูลผลิตภัณฑ์เราเป็นยังไงอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ หรืออาจจะแบบว่าให้เขาเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเราเนาะ จาก คิว อาร์ Code
ใช่ๆ
ก็อย่างที่บิ๊กบอกว่า ไม่ได้แสดงแค่ราคา แต่ว่า อุ๊ย เป็นสื่อ เป็นสื่อ พี อาร์ นะ กลับมาที่
อาใช่
กลับมาที่บ้าน
<chuckles>
บ้านเรา บ้านแบรนด์นี้ได้ อะไรอย่างงี้ อืม
ใช่แล้วครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมยังช่วยลดต้นทุนในการดำเนินงานทั้งค่าใช้จ่ายแรงงานและเวลานะครับผมอาทิกระดาษหมึกพิมพ์ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการจัดการทำป้ายราคาแบบดั้งเดิมนะครับผม
อือฮึ
ซึ่งมีส่วนช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงยังช่วยลดภาระของแรงงานในการปรับเปลี่ยนป้ายราคาที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทั่วทั้งร้านอีกด้วยนะครับผมโดยพนักงานนะครับผมสามารถนำเวลาไปใช้ในด้านอื่นได้นะครับเช่นการบริการลูกค้าหรือการวางกลยุทธ์ส่งเสริมการขายเป็นต้นครับผม
ซึ่งพอมาดูความนิยมของป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะบิ๊ก จริงๆแล้วก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกเลยนะคะ อย่างเช่นที่ไหนบ้าง อย่าง Walmart เนี่ย Walmart เขาก็เป็น เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ระดับโลกเลย แล้วก็แบบมีสาขาเยอะมากที่สหรัฐอเมริกา ก็เริ่มทดลองใช้ป้ายราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งแบบ e-paper นะคะ แบบที่ที่นุ่นเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วก็แบบ แอล อี ดี มาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบเก้า และล่าสุดเขาก็ประกาศด้วยนะคะ ว่าจะขยายการใช้ป้ายราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ในอีก ห้าร้อย สาขาของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีทั้งหมด หกสิบ ล้านป้ายภายในต้นปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ
ครับผม
ซึ่งไม่ใช่แค่ Walmart เนาะ แต่จริงๆแล้วในประเทศไทยเองก็มีป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดียวกัน บิ๊กเคยเห็นที่ไหนบ้าง <chuckles>
แน่นอนครับก็คือเคยเห็นอยู่แล้วว่าก็รู้สึกว่าจะมีที่
ใช่
Lotus Go Fresh นะครับผมซึ่งตอนแรกอะก็คิดว่ามันเป็นป้ายกระดาษธรรมดาที่เราคุ้นเคยแต่พอเหมือนแบบพอมารู้ว่าเขาเป็นป้ายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือพอกลับไปดูใหม่โอ้โฮมันเนียนจริงๆมันเหมือนป้ายกระดาษที่เราแบบเคยเห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เนียนจริงๆเนาะ เราสองคนไป ไปยืนเพ่งดูว่านี่คือป้ายอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
นี่คือ e-ink ใช่ไหม ที่เขาใช้
ใช่
นะคะ ก็ไม่ใช่แค่ที่ Lotus Go Fresh นะคะ มีที่ Lotus Pick and Go by TrueDigital ด้วยที่
ครับผม
เอ่อ เป็นร้านค้าอัจฉริยะไร้พนักงานแห่งแรกของประเทศไทยเนาะ เราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า Lotus Pick and Go เนี่ยเขามีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ จาก True Virgo เอ ไอ ของ True Digital Group ซึ่งเป็นนวัตกรรม Retail Tech นะคะ มาช่วยพลิกโฉมร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิมให้เป็นร้านค้าปลีกอัจฉริยะ ก็มีระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แล้วก็หนึ่งในเทคโนโลยีที่เขาเอาไปพลิกโฉมร้านค้าปลีกเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้ป้ายราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าเขาเรียกว่าป้ายราคาดิจิทัลนั่นเอง ก็คือปรับเปลี่ยนราคาได้เลยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ก็สรุปได้นะคะ บิ๊กว่าอุตสาหกรรมค้าปลีกเนี่ยก็เริ่มหันมาใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการร้านค้ามากขึ้นเนาะ
ครับ
ซึ่ง
ใช่
Electronic Shelf Label นะคะ หรือว่าป้ายแสดงราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีสำคัญของร้านค้าปลีกยุคใหม่ เพื่ออะไร เพื่อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลผลิตภัณฑ์ ปรับกลยุทธ์ด้านราคาให้เหมาะสม แล้วก็ยังสามารถช่วยเพิ่มศักยภาพของพนักงานในการให้บริการลูกค้าด้วย เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาไปเดินเปลี่ยนป้าย พิมพ์ป้ายใหม่แล้วเนาะ ทั้งทั่วทั้ง
ใช่
ทั้งร้านนะคะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ
กลับมาถามถึงว่าลูกค้าได้อะไร ก็คือการที่เราได้ช่วยปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าที่มีต่อราคาสินค้าณจุดขายอีกด้วย ก็คือเหมือนจะสำคัญ เหมือนจะเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย
อืม
แต่จริงๆสำคัญนะ เรื่องราคาเนาะ เราแบบ
ใช
อ้าว เราอ่ยากเทียบดูราคาว่าเราจะซื้อสมมุติทิชชู่ยี่ห้อนี้กับอีกยี่ห้อหนึ่งในปริมาณที่เท่ากัน
<chuckles>
ราคามันต่างกัน แล้วในขณะที่ถ้าเราได้ราคาที่มันเป็นปัจจุบันน่ะ มันก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไง เราเลือกซื้อของได้ถูกนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ ถ้าหากว่าเข้าร้านค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ เราชวนคุณผู้ฟังนะคะ ให้ไปสังเกตดีๆ ว่าป้ายร้านค้าที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้เนี่ย มันเป็นกระดาษแบบธรรมดาหรือว่าเป็นป้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อืม ครับ
ถ้าหากว่าดูในครั้งแรกเราคิดว่าเป็นกระดาษธรรมดา ให้ทำไง ให้ดูอีกทีนึง
<chuckles>
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัว E-paper เองก็ทำเหมือนกระดาษมาก
อืม
ๆ เลยนะครับผม
ใช่ อาจจะไม่ใช่กระดาษธรรมดาก็ได้ ลองไปสังเกตดูนะคะ
ครับผม แล้วก็ส่งท้ายเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังที่สนใจเรื่องราวของ เทรนด์เทคโนโลยี ก็สามารถติดตาม Tech by True Digital ทั้งบทความและพอดแคสต์ที่เป็น Original Content จาก True Digital Group ได้ ด้วยการกดติดตามพวกเราทั้งช่องทางหนึ่งต่อไปนี้ครับ ถ้าชอบอ่านสามารถเข้าไปอ่านได้บนช่องทาง Official ที่เว็บไซต์ Blockdit หรือจะเข้าไปอ่านที่ True ไอ ดี ในหัวข้อข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เช่นกันครับ รวมถึงเรายังมีช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook LinkedIn ที่จะคอยโพสต์อัปเดตว่าบทความใหม่ๆของเรานั้นพร้อมให้ทุกท่านอ่านเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าคุณเป็นคนชอบฟังนะครับผม รับฟังพอดแคสต์ได้ที่ Blockdit YouTube และ Spotify เพียงค้นหารายการพอดแคสต์พิมพ์คำว่า Tech by True Digital Podcast ครับผม อย่าลืมกดติดตามและรับชมคอนเทนต์จากพวกเราด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้เราสองคนนุ่นและบิ๊กลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ